ใส่ขาสั้นอยู่บ้านตลอด
เอา request ไปแล้วเธอ
อ่ะแป๊บนึงนะ
เย็นนี้ทานอะไรดีครับ
โอเค
น่าจะหมูกระทะนะ
รับแล้ว
เดี๋ยวพี่กินได้แค่ผัก
ได้ เดี๋ยวผมกินหมูให้
ปิดเสียงก่อน
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วนะ
เดี๋ยวกันนะปิด แป๊บนึง แป๊บนึงจะปิดเสียงแป๊บนึง แป๊บนึง
คุณภาพ
นี่
เอียงด้วย
มากเลยช่วงนี้แบบว่า
ตอนนี้เสียงคนถือกล้องดาว
เอาให้เห็นสองคนนี้
อ่ะ
ฝากด้วยครับ
อาจจะเพราะว่ากล้องอยู่ไกลด้วยแหละ
ใช่
แป๊บนึงนะ
inter fan เยอะมาก ฮัลโหล ขอบคุณครับ
จะปิดไมค์แล้วนะ
พี่ไม่ได้ปิด
มันมี
เออ
ปิดหมดเลย สวัสดีครับ
อ๋อ
โอ้โหนี่ไง5,000 กับข้าวล้วนๆพี่ทั้งนั้นพี่ก็เก้ามองนะ
ของพี่ ครับแล้วกัน
5,000กว่าคน เกินแล้ว
เกินแล้ว
ครับถ้าพอเป็นสองช่องต้องบวกเพิ่ม ตอนนี้
เออ
เอาใจเขา
เชิญใครมาอีกอะ
โคล่านี่เป็นการทักทาย ประเทศอะไรหรือว่ามันเป็นเราหรือว่า
ฮาวาย
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อนนะ
พี่มันตำรวจไม่ได้
ตำรวจมา เรียบร้อย
ยังได้อยู่ปะอ่ะได้แล้ว
ได้อยู่
อ้าว
อืม
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ถ้าอย่างเงี้ยไม่เห็น
อ่ะเธอนั่งตรงนั้น ได้ไหม
ช่วงนี้พี่อยู่บ้านเวลาทำงานพี่ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้าง
พยายาม ออกกำลังกายที่บ้าน ทำยังไง body
มันสะท้อน
มันปิดไมค์ไม่ได้ เนี่ยแค่กดตรงนี้
เนี่ยอ๋อ
แค่นั้นจบเลยผมใช้แค่นิ้วโป้งนิ้วเดียว
ขอโทษนะคะที่ต้องหัวเราะ
ขอโทษครับ
อยากให้เห็นหน้ามากเลยเมื่อกี้ ไม่ช่วงนี้ ผมอยากเล่นอยากออกกำลังกายมากได้แค่คุมอาหารพยายามกินมาแล้วแค่2 มื้อช่วงนี้เพราะว่าถ้า ไม่ได้เวลาผมได้ออกกำลังกายได้เตะบอล3 มื้อขึ้นไปผมอ้วน
ขึ้นง่ายใช่ไหม พอดีมันปิดด้วยนะไม่มีที่ให้ไปเล่น
ถึงเปิดผมก็ไม่ไป
เอ้า อะไรเนี่ย
ผมไม่ได้ไปมาหลายปีแล้ว แต่เวลาจะออกเนี่ยก็ ที่บอก bodyweight
เล่นอยู่บ้าน
หรือว่าจะมีเวลางาน นิดๆหน่อยๆแต่ผมว่าจะลองจริงจัง กลับมาจริงจังอีกรอบแต่มันกินไม่ไหวอ่ะ แล้วว่าจะลอง จ้างเทรนเนอร์ดู โอเคไหมที่จ้างเทรนเนอร์
ก็ดีนะก็เผื่อเราจะได้แบบมี motivation มากขึ้นไงทำให้รู้สึกว่าอยากเล่นก็มีคนตามมีคนคอยกระตุ้น
ใช่ผมเป็นสายนั้นแบบว่าพอพักหลังๆไม่เฉพาะแบบว่าเรื่อง weight นะ
อ่า
เพราะว่ามันไม่
เออ
แรงเล่นเลย
อยู่บ้านบางทีพี่ก็เบื่อพี่เกียจเล่นเหมือนกัน หมดแรงไปหมด
สวัสดีครับ พี่ถ่ายเท้าผมทำไมเนี่ย เหยียบเท้าไม่ได้เลยนะ
ได้ไหม อ่ะ โอเค
โอเค
แล้วพี่แบบว่าพวก cardio บ้างปะ
cardio ครับที่บ้านพี่มีตู้อยู่ก็เลยแบบเดินบ้างวิ่งบ้างอะไรเงี้ย
มีลูกที่บ้านด้วย
ตอนนั้นพอพี่สาวแกอยากออกกำลังกายไงก็เลยเอามาปกติพี่ไม่ค่อยเท่าไหร่
โอเค อืม
โอเค อืม
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบนะ
กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเมื่อกี้หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ5,000หายไปหมดแล้ว
ก็ น้องหมา พี่อ๊อฟยังไม่ ยังทำไม่หมด ขอบคุณมากนะครับพี่อ๊อฟ เดี๋ยวรอพี่แอมมาค่อยทำอีกรอบก็ได้ ใจมากิน
เราต้องสั่งหมูกระทะที่ไหนพี่ออฟ
ไม่แล้วเราก็คุยกันอย่างนี้ได้เลย
อ๋อใช่
ไม่ได้เลยนะเรา
ไม่เป็นไรเราเดียว
เรียว
อ๋อแล้วเรียวเรียว ก้าวเติมเน็ตยังอ่ะ
เติมแล้วครับ ไม่วันนั้นที่มันตัดอ่ะผมชอบ ทิ้งไว้3 เดือนจ่ายฟรีพี่เป็นปะ
แล้วให้เขาตัดสินก่อนนะแล้วค่อยไปเติมแล้วเขาไปจ่ายตังค์
วันนั้นไง
ตอนนี้เสียงเนี่ยสะท้อนอยู่ปะ
ที่สะท้อนนะ
ไม่สมอง
โอเค
อาจจะไม่ได้ยิน
เปล่าเห็นมีคนพูดถึง
แต่มีคนเขาบอกว่าอยากให้
อ๋อเขาบอกว่า <coughs> ใช่ อ๋อ
แต่เขาบอกว่าอยากให้ไลฟ์เครื่องเดียว
ไม่อยู่ดีจอผมไม่ชัดอ่ะ
มันน่าจะเป็นสองจอว่า
ไม่ใช่มันไม่ชัดตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
มันไม่ชัดเพราะว่าเราดูผ่านพี่วุฒิ ใช่ปะ
ใช่ อาจจะเป็นอยู่ว่าพี่ไม่ได้เติมเน็ตอ่ะพี่จ่ายตังค์เขานะ
ไม่ใช่
แต่เราดูในนี้มันชัดนะเกดอะ
เรา ดูผ่านจอพี่วุฒิไงมันจะไม่ชัดแต่คนดูคนอื่น
แต่กล้องชัดเก้าชัดนั่นน่ะ
ไม่เราผ่านไลฟ์กล้องไลฟ์เรา
เนี่ย ก็ชัดนะ
ของเก้าชัดแต่ของนี่มัน
เขาบอกยังสะท้อนอยู่เลย
เคไม่ชัดอ่ะ
แต่เขามีแต่คนบอกว่าเสียงเข้า
รู้สึกไม่ชัดนะ
อันนี้เป็นนะมันอยู่
แต่คนบอกว่าเครื่องเดียว smooth กว่า
อืม
พอคู่แล้ว
ใช่ พี่ฝากปิด ใช่ขอโทษทีครับขอโทษที
จะไลฟ์ช่องของก้าวเปล่าเพราะว่าของก้าวมันชัดกว่านะ
เอาของพี่เกรซดีกว่า เขิน มันไม่ชัดครับ
เนี่ยของผมพี่เกไม่ชัดนะของก้าวชัด
มันน่าจะเป็นเพราะว่า
ลองดู
เรา ค่อยๆปิด
เดี๋ยวลองดู ออกไปแล้วล่ะ
แต่มันไม่ใช่ตั้งแต่
เออเขาบอกว่าเครื่องเดียวแบบตอนแรกดีกว่า
ล่างชัดแต่ภาพพี่ไม่ชัดโอ้โหแตกยับเยินเลยตอนนั้น
มันอาจจะเป็นที่ระบบ เราเอง
แต่มันไม่ชัดตั้งแต่แรกแล้วครับตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เราน่าตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
ฮะ ไม่เป็นไรครับพี่
ขอโทษทีนะฮะวันนี้ก็ อยู่กันยาวๆนะพี่นะ
ไปเรื่อย
ข้าว
ใช่ ไม่ได้เจอกันนาน เกรซ
ๆไม่ชัดเลยค่ะ
ไม่ค่อยชัดเลย
ก็
เป็นเพราะเน็ตหรือเปล่า แต่บ้านพี่ออฟมีต้นไม้เยอะเกินไปนะ
เอา Wi-Fi ไหมวะ มันจะต้องยังไง
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจัดการให้
มันจะต้องยังไงมันจะต้องยังไงนะ
มันไม่ชัดจริงนะ มันภาพมันแตก
เออทำไม เดี๋ยวเราจะให้เข้า Wi-Fi
เข้า Wi-Fi เข้า ท่านก็ต้องเปิดท่านก็เปิดของเก้าแล้วก็ปิดของเคแป๊บหนึ่งแล้วก็
พาจิโร่มาโชว์ตัวหน่อย
อ่าได้
จิโร่
เข้าไป
อ่ะ
อยู่บ้านเหรอออกมาไม่ได้นะ
อ่า
จิโร่พี่ฉีดวัคซีน
ฉีดแล้วพิษสุนัขบ้า
โอ้โหยังไงดีเธอ
<laughs> ฉีดหมดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงจะแก้เน็ต
เอาละแค่เน็ตแป๊บนึง
หรือว่าเดี๋ยวก็เลื่อนจอ คุณแม่เอากลับ
โอเค
ตอนนี้
แป๊บนึงนะ
ดูที่ช่องเก้าก่อนแป๊บนึง